เท่าไหร่นะคะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ยายครับ ผมอยากกินร้านนี้ครับ
เดี๋ยวนะลูกนะ ได้สิครับ เดี๋ยวยายพาเข้าไปนะ
ครับยาย
ไป น้องคะน้อง
รับอะไรดีคะ
มีเมนูอะไรบ้างจ๊ะ
อะ จะกินอะไรก็รีบสั่ง
ยายอ่านหนังสือไม่ค่อยออก หนูช่วยดูให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
บ้านนอก มาจากดอยไหนอีกแล้วล่ะ ถ้าสั่งไม่เป็นก็ไม่ต้องกิน เพราะดูจากสารรูปป้าแล้วอ่ะ ก็น่าจะไม่มีปัญญาจ่ายนะคะ
เมนูที่ถูกที่สุดในร้านราคาเท่าไหร่จ๊ะ
แปดสิบบาท จะเอาไหม ชัดช้าอยู่ได้ ฉันต้องไปบริการโต๊ะอื่นอีกนะ อ๋อ ทางร้านรับแต่สแกนจ่ายนะคะป้า
สแกนจ่ายอะไรเหรอ สแกนจ่ายอะไรน่ะ ยายถ้าจะทำไม่เป็นหรอกหนู
น้องคะ ขอเมนูหน่อยค่ะ
คะ ได้ค่ะ นี่เมนูค่ะ
เอาหมูสองเนื้อแรหนึ่ง fish and chips หนึ่งปูตาหนึ่งไก่ทอดหนึ่งสเต็กปลาหนึ่งน้ำเปล่าสองขวด
เอ่อแป๊บนะคะคุณลูกค้าพอดีว่าดิฉันจดไม่ทันนะคะ
จดไม่ทันเหรอ
ต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณลูกค้า ขออีกรอบได้ไหมคะ
งั้นเอาสเต็กหมูมาสองที่
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ สเต็ก
เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อืม พอดีว่าแอปธนาคารของฉันมีปัญหา จ่ายเป็นเงินสดได้ไหม
ได้ค่ะ สำหรับลูกค้า วี ไอ พี จ่ายได้เลยค่ะ
อืม โอเค งั้นคุณรอฉันแป๊บนะ ฉันขอตัวไปเอาเงินบนรถหน่อย
ได้ค่ะ
ยายคะ หนูเลี้ยงค่ะ
ขอบคุณครับ
กินให้อร่อยนะ เท่าไหร่นะคะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จำไว้นะคุณ อย่าเที่ยวไปดูถูกใคร ไม่ว่าเขาจะมาจากบ้านนอกหรืออยู่ในเมือง ทุกคนที่เข้ามาในร้านนี้เป็นลูกค้าหมด และมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด เตรียมรับผลการกระทำของคุณได้เลย ไปพี่กลับ อ้อ แล้วเหรียญเนี่ย ไม่น่าจะขาดนะ ถ้าเกิน ก็ถือว่าเป็นทิปแล้วกันนะ
ฮัลโหลค่ะเจ้านาย
ดา ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำงานอีกแล้วนะ ฉันไล่คุณออก
อะไรนะคะ เจ้านายคะ เจ้านาย